ก็ดูดีอะครับ มองแล้วก็ยังงงๆตัวเองอยู่ว่าเออทำไมมันถึงขึ้นขึ้นได้อย่างเงี้ยครับผมชื่อต้นข้าวครับผมอายุ สามสิบห้า ครับ ก็มาทำ facelock ช่วงบนครับผมมีปัญหาแบบใต้ตามันตกนิดนึงก็เลยมายกขึ้นครับผมก็ได้ยินชื่อเสียงของคุณหมอมานานแล้วอะครับ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะน่ากลัวแต่พอมาทำก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมไม่รู้สึกเจ็บเลยโอ้หลับสบายเลยครับผมไม่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ได้คุยกับหมออยู่ตอนแรกๆก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันครับแต่คุณหมอก็ชวนคุยลดความกลัวลงไปได้เยอะครับผมแล้วก็เรื่องอาการบวมก็ไม่ไม่ไม่มีฮะ ก็เพิ่งทำไปเมื่อวานตอนเย็นวันนี้ก็รู้สึกว่าแผล มันก็โอเคขึ้นนะครับผม ไม่บวมไม่เจ็บเดี๋ยวจะไปทานข้าวต่อด้วยเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าไม่จ้องก็มองไม่รู้เหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีขึ้นครับรู้สึกว่ามันดูเฟสขึ้นครับผมคนรอบข้างเห็นก็บอกว่ามันดีขึ้นครับผมก็ถ้าใครที่คิดอยากจะทำก็ รีบมาทำได้ครับไม่ต้องกลัวครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม